เลยอยู่นี่นะอือเอาด,ด,ดินดะินน่ะคนจอมควันนี่โคตรลายเลยจอมควันนี่นี่พอดีหาเงินส่งเฮ็ดน,นะทุกคนไอซามนี้ก็พอดีหาเงินพอได้ซื้อมันลดไปของเฮ็ดทุกคนเอ้ยเหยียบรือมันไต้ทุกคน,น,กคนข้อคนนี้นี่นี่น้อยนี่นนข้อคนเท่ากันมัน นี่กินข้าวเสร็นขี้ไงโอ้แซ่บเลยได้กลับจักท่ายสบายดีนะทุกคนวันนี้การสบายดีไหมสบายในื้นนี้ฮะก็มาหน้าวันนี้มาหน้าทุกคนเลยทำอีทเดนว่าสีอ้อประสาทแล้วสีขึ้นป่ายังไม่ได้ขึ้นทชมทุกคนเลยคาเกี่ยวข้าวแล้ววันนี้ทุกคนสีมากเกี่ยวข้าววันนี้นะพอดีนั้น เอาคนมาเกี่ยวข้าวกะมันบบได้หลายคนซ้่ไทุกคนนี่หกเจ็ดขนนะเนื่องจากว่ามันเป่นผู้ใดก็เกี่ยวต่ํากันทุกคนนี่ต่ำกันละผู้ใดก็เกี่ยวผู้ใดก็เกี่ยวก็เลยบบได้คนนะวันนี้กะสีนลงไปเกี่ยวเลยนะวันนี้กะหาหากมาหอดทุกคนนี่ลงไปเกี่ยวจริงเนาะจริงน้อยแล้วกาสีขึ้นมาหาเห็้ยู่ใหดกินนะวันนี้นะโบกินเฟืองบ่ สีลงไปเกี่ยวจิงเนกจิงน้อยแล้วก็สีขึ้นมาหาให้ยุ้ยกินท่าเขาเพอนี่ไปเอาชิ้นควายนะพอดีเขาหุ้มควายอะ้รทุกคนเอาควายเอาชิ้นควายมากินนี่ละแลนท่ากะสีได้ขึ้นมาให้กินแท่นเพื่อน,นะยันเพื่อนนันมาไปเดีย๋ยววันนี้ก็สีลงเลยไอาไ่ใส่ไปไใส่ลงบ่งเป็นยังยเป็นยัง,งคือม,มีรุง่งดีแล้วใครนะดีแล้ว ดีใครละอมามีไ่กะดีขคแล้วทุกคนนีน่ยังไอยัองไอก็บ้ากว่ายังไงยู่ง่ะนี่ยังไงยู่อเอ้อทุกคนปะแล้วบันนี้เข้ากะสีลงก้อนคนกเกีียวเข้ากอนนะโอ้นี่คือบรรยากาศอยู่หน้าคอยทุกคนในซัอยูในป้าอะไรซัอยูในดานเลยนะเพราะว่ามีแต่แผ่นหินดาแลนะนาคอยกัก,กมักเขียบหรือบามากน้อยนาะ ยังเป็นทุกคนนี่มาป่ายนะมามาะมาเหมาะมันมาโน่ยหน้าลายได้เด,เดินค่อยนีย่ปีนี้กะพ่อแม่ปิดขายกะได้ลายเต็มทุกคนเลยเขามาซื้อนะเขามาสร้างซื้อเอาแล้วกะปิดให้ให้เขาเจ้าเด็กทุกคนเลยตัวนี้แหละแม่วายดอนจะลุมันไปสิได้ล่ะแม่ตัวนี้ได้ลุ่เป็นไายดอนนะนะแต่จะไปใชได้นะน,นี่คือส่วนพักนะ สวนพักแม่เ้าวกำลังปุ้นะทุกคนเลยใส่ฝุ่นกันขี้แ้ขี้โง่โดยเฉพาะเลยนะมีพักโบโหเขานะกำลังกันเริ่มงามพักเจอแล้วไอด้ดอนน้อยหาไปหามาทุกคนเลยค่อยดอนน้อยค่อยกะเจอละนี่ทุกคนค่อยดอนเพือกนะโอ้ยงามฝงงามทุกคนได้สีแค่นนี้เอ็ดเพลืออยู่นี่นะฮะเอา้าด,ดีดีนะทุกคนจอมควันนี่โคตรลายเลย E ชมควันนี่นี่เดือนหน้านี่ก็ะส่งนภานภาส่งชมควันนั่นน่ะควายดอน้อยเอยนี่งามได้โอ้เป็นแต่แพงไหมทุกคนเลยเป็นแต่แพงแห้งนะเป็นไปล่อยเลยเอ้าเอ้ฮันขันฮตื่นเลยตื่นละเป็นตื่นละขาไปได้เพิ่นลุกละโอ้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 หาแม่ล้วแม่เพิ่นอยู่เถิงทุกคนเลย แม่เพิ่นไปป้าดีทุกคนเนยควายกะกระโตมากกะคือว่าสมบูรณ์อยู่ได้กับคุยยยุ่ํสำนี้ทุกคนเลยนะหากกระไดสองมือนะนี่นะโอ้ตัวเฮ็บเข้าหลายเลยทุกคนในตัวเฮ็บนี่เขามาันเอ้าไปละท่านท่านห่าน่าน,าน,านยางกะท่านได้แข็งแห้งคักทุกคนนี่เป็นเซซชุดเซซชัดใควายเพือกนะ อันแถวบ้านห้าสีเอินควายดอนคนนี่มันเป็นลักษณะเปนอีกเอินควายดอนเลยนะแต่บางคนสีเอินควายเพือกนะนี่เบิ้งเบิ้งจอมควันมานี่นะมีลักษณะหลายแบบทุกคนในจอมควันมานี่จอมควันเกยวก้อนไปเลยครบเหมินนะโอ้ถือว่าโชคดีได้ได้ควายดอนนี่ทุกคนเลยชาวบานปกติมันก็ควายส่วนใก็มีแต่ควายดำนะควายดอนนี้เนี้ยที่จะหาได้ทุกคนเลย แหววห้องหาแม่ рон, ไปวันนี้กะสีลงไปเกี่ยวข้าวก่อนทุกคนเลยกอข้าวน้ำข้าวก่อนนะเอ้าทุกคนเด็กจำหลังมาละวท่านท่านท่านเออแม่เพิ่ยนมาแล้วนะแม่หง่เลยทุกคนเลยแม่ชัดเด็กๆมาเลยนะนะโงนะไปเกี่ยวข้าวบ่อนนี้ จะเป็นหนองปลาคอยนะปีนี้ปลาบง่ายไปได้ทุกคนเลยแต่ปีแล้วนี่เสือซ้ำนี้นะโอ้ยเอามาก้อกินเธอเลอเธอแล้วปีนี้น้ำบ่อทุกคนเลยปาน้อยกบสลายนี้ทุกคนกบโตนลงลายไปแน้เอากรนั้นทุกคนผู้เขาเกลียวอยู่เซเซลอยู่แต่สีเกลียวลอลงไปวันนี้ทุกคนเกลียวลอลงไปวันนี้เกลียวลาะลงนะทุกคนเพราะว่าการการสีป่อยโง่ป่อยควายลงกินต่เฟืองนะ อ้บรรยากาศโคตรได้ทุกคนนี la, uh ่ลมเฮ้ยเฮยเกี่ยวเขาผัดแดดได้ได้มื่อานนี้ทุกคนนี่แดดปกติเลยผู้ทางตือผูกกรมีได้คนเก็บเซลเลยมื้อนี้กัเพิ่นเกลวก็ได้หลายเฮ้อเติมแล้วทุกคนนี่สองหายน้อยหานี่แล้วก็หานี่เป็นบงหารนะ เฮ้ยเด็ดลุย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 สิทุกคนเอ้ยเหนื่อยมันมมันไตเลยทคนเที่ยวข้าวกะไมีแต่วัยรุ่นผู้ชายทุกคนผู้หญิงผู้เดียวนะวันนี้กะโอ้นี่สาวสั้นทนได้วันนี้ทุกคนเลยเออสาวสั้นเลยผู้หญิงผู้เดียวผู้หญิงตัวสาวสั้นเด้เหมือนนี้โอ้หเขินกล้องแล้วบ่ โอ้ยเก็บก้องแล้หหานปบแล้วดักไปหมดไรนี่กะหอนอะไ่หอนเลยเย็นเลยโอ้ลงมาลงมาเคี่ยวข้าวและเย็นเลยทุกคนเลยเพราะว่าหื้ออ้อละมันลมพัดแล้วก็เย็นเลยไหนบัดดูฮะเมยแล้วเมย์ละเมยแล้ว โอ oh ้เมยแล้วเมยแล้วโอ้มีตัวผู้เป <œ uf> okay. oh, um, okay. ่าได้ทุกคนเลยมาเก็บเขาคเออจะได้ผู้เลิกกับเลิกเอาผลงานนี่ทีมงานมาทอดได้ไงทีมงานมาทอดได้เคยไปงูปลาผู้ไทยเมาได้ทุกคนเลยเอาลงมาผู้กินยาแถวนี้ได้แล้วก็อยู่ทั้งๆผูกกันนะอยู่ ครางเถื่งผูกกันนะอุ่นๆอ,อยู่โง่เบาปรทศไทยเพื่อนะทุกคนมันเอามากลิ่นยาเนี่ยบักหลายๆโตเลยนะป่อยเอามากินจากเธอดิจับตักเตนไปพร้อมทุกคนอ้าโอ้้โอ้ยจับตักเตนไปโคกินทุกคนเลยนี่โอ้สุดยอดเลยพโฟล์มีเอาตักเต็นมึงมั่นมาทางนี้เด้อไเอาตักเต็นมึงมั่นี่มาทางนี้เด้เอดาาดสิยไปทอดกินนี่นะแซ่บเลย ลงมาก็ได้หลายหฮเติมแล้วทุกคนเลยลายคนเกี่ยวพัดเข้าพัดเฮนึงกับแบบมันเป็นบางๆทุกคนเลยแล้วพูดปิดปิโอ้เดี๋ยวมาลัดตักเตนก่อนนะโอยเอาไปเกี่ยวเข้าเขาแล้วดบบใช่ิหรอรอ họ đến họ được hết này cả <laughs> hóa hơi lại khay nhói Để lại hơi thêm lá nhảy hơi may กินเอกมี่ไ่นี่นเล้ำก้อนวันี้เป็นยูทูบเบอร์มาได้ฮอตอะตนี้เอาน้ก้อน ืน้ำยิ่งเย็นทุกคนเลยเมยวันนี้กินน้ำเย็นกับมีแห้งนะบ๊ทอนสบายดีทุกคนเลยกินน้ำก็บ๊ทอนจะมีผู้สาวมาเกี่ยวข้าวน้ำได้บ๊ทอนมันมีผู้สาวได้ทุกคนเด้เมื่อวานนี้ก็เห็นอยู่นะดังแมพมาหาเมื่อวานนี้บ๊คือบ๊วยทอนนะทอนอยู่ได้แล้วหมด อยู่พูดน้ำสักคิโน่ได้เห็นไหมท่านท่านท่านโอ้นี่ผู้ยิ่งผู้เดียวทุกคนเลยผู้เลวจะได้กัดจับจ้องเนอบัวโต้เนีเลยศชันชุนช่องชุนบัวโท้เนี่ยเลยนี่นะทุกคนเลยอ่นกินง่ายได้วันนี้นะตั๊กแตนเนี่กินง่ายกะนชิดโอ้ทุกคนเลยได้แมงมันใหม่ได้นี่นี่ เดี๋ยวตะแตกนาไปโคกินโคเลยเดโอ๊ะโอ้บินมาทงม้อนัะนกคุ้มบ้าบ่ามันม้ากินล้อขั้นนี้นกคุ้มทุกคนเลยนี่หน้าบาวพุทไธเพื่อนบาวพุทไธเพื่อนเราไปทางไหนยังไม่เห็นม้าอยู่ แปลงลรถเบาไทยแปลงรถทันว่าโอ้ดูสาวก็ไม่เพิ่นเกี่ยวทานะเกี้ยวาเกียวก้อนเกียวก้อนหน่ากัดติดกันเลยของห้าวกะยุโ้โซนนี้โอ้ข้าวกะใจตายกับปอกเติมแล้วทุกคนเลยกับ,บปอกกะมันเกี่ยวมีเลี้ยวรอบกคอดน,นนะเข้ามันปนกัน พอได้ขึ้นการศึกษาวะเพคะพอดีหาเงินส่งเพ่น,นะทุกคนเนีซ้นิกพอดีหาเงินพอได้ซื <c oughs> ้อมันลดไปของเท่นอ้วันเสาร์วันทิตทุกคนในบวันเสาร์วันทิตแล้วก็พักตรงนีกกน้กะคนจ้างหลายได้เกี่ยวข้าวกะผู้ลื้อท่านเกวกะมาหาเงิน พอได้ซื ừ, y u, y u o, này, ้อยูซูก um ินไปหงเห็นเดยเอออยู่หงเห็นเล้านี่มันบัได้แจกอันกินได้อันแจกแต่ปึ้มตะซอเท่านั้นแหละทุกคนเลยปึ้มซอก็ซื้อเอาแมงมันนี่เขาเจ้ามีเอาทุกคนเอาเก็บเอาให้มืดเดยเฮ้ย เอาเบรกมันขึ้นไปโคกี่นีสุดยอดทุกคนเลยนี่ได้ไม้เลยทุกคนสุดยอดตัวนี้ก็ทุกคนเลยมั่นเนี่ยปั๊บโอ้โหโอ้ยโอ้สุดยอดเลย เก็บเป็นมันไป็รครบทุกคนมีได้เกี่ยวเข่าแกี่ยวบนนอกบ้านนาเขาเก็บเป็นมันเก็บตักเต็นเป็นโคทุกคนได้หลายเล่มมันเขาก็เนี่ยโอ้ทุกโอ้ ขึ้นก่อนทุกคนเลยหาห้ามน้ำห้ามนั่ขึ้นไปหายให้ช่วยใหกินทาก่อนนะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงละใกล้สิบพอขึ้นละจริงหน่อยนะค่นหาห้ามน้ำห้ามนั่ขึ้นไปหายให้ช่วยใหกินทากค่เพิน่นเพิ่นขึ้นไปแล้วได้กินข้าวเลยกับพักผ่อนทุกคนเลย cái gì 5 nám cưỡi bay con được không đấy 5 nám bay, xới con, bay đã chèn cả, ủa, nặng đi được เห็นป้ะเขาไปเทียนเซฮอมพุ้ โอ้ม oh, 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 <laughs> <laughs> ืยแห้งทุกคนโอ้ยข้อกลนนี้นี่นี่น้อยนี่ข้อกลนเอ้ยใช่น้ำตาอ่อยฮะนอนให้นอนให้น้ำตาเฮ้ยใช่นอนหลับเฮ้ยขาไกลห่างโอ้ สบายใท่ไหมวะอะไม่ใสเฮ็ดสบายแค่ดิวงางงควายเลยนี่นะนอนข้อกลนกอกกอกยี่นี้น้อยนี่คือข้อกลนใช่ไหกินหอยเลยอะไรเนี้ยนะเพิ่นแกงมัฟักใส่กระดูกทุกคนแกงเรียบร้อยนะหอมมะม่วงสิพอาะตัวงงบางไง มาลาบซีนก็ทุกคนเลยวันนี้ก็ต้มน้ำซุปซีเอลาบซีนนะฮะต้มเลยต้มมือเรามันมาซอยซีนซีไอ้ราบซีนวันนี้ก็ทุกคนเลยขอไปเอาเนี่ยซีนกันนะแต่ว่าคือซีมามีทัานทุกคนเลยดิบซีราบตัวนี้กินก่อนลาบซีนเอามือว่านี้ โอ้ค okay. หักมากกี่นี่มากเลยว่าขอท่านเอ็กคู่ใช่ไหมเพราะ่กา้ไ ลัลบซ <Iya, S 1> ีนย Mind ี่แซ่บเลยมั้ยเเพชรกับสร้อยเอาทุกคนนะสร้อยซื้อเอานะ ียนห้าวสิโผูกะปาหน,นำกะทิมันทุกคนแล้วกะ็โลอีเธอหนึ่งแน่นี่กะหลายขั้นตอนด่กว่าสิได้กินนี่กะ No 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 น้ำกะสีเย็นเลยทุกคนเดี๋ยวสีเริ่มปรุงเลยนะเดี๋ยวสีเอาเครื่องในลงกับอันเลิศมันลงคอนทอดมาแล้วมาดมเอาเอาตีเน้นสูบลงก่อนนะนีจนะะตามมะฮุ่งพร้อมมันกะเอาสีลงได,ได้เป็นคนเลยเรื่องทำอาหารไว้ใจผมได้ทุกคนสุดยอดเห็ดสิ่ยังก็เป็นนะ มืดทุกเมนูเลยทุกคนเลยอืมร่นในวันนี้นี่มันเข้ากันนะอันนี้ลาบทุกคนเลยเห็นลาบนะมักเพชรเศธีแต่บ่มีมักเพชรฟุ่นทุกคนเลยนี่แต่มักเพชรดิบนะหน้าสิบบ่เพชรไปเลยวหร องกนีลเจาไดวนามันปะามโหนเดียวมากนซื้อพักเลยได้ทุกคนเลยเขาคัวนีน เริ่มมนะันร่อนง้วให้มันเข้ากันมันมั่นเฮ้ยได้ไหลายบ่สพอทุกคนนีน่ติดกระซ่าสุดยอดเซื่อเรียบร้อยตัวเด็กทาเฮาบอสอ่านเรียบร้อยนะพอดีแล้วทุกคนเลยเอาซี่เมือกินเมือกรอบเมือกเลยสุดยอดเลยนะอ๋อจัะ หให้ผัทอดเปนตามมาฮุงโตวออันนี้กัเอาเหมือนเ้าที่ของเฮาแล้วนะราบซีนเฮานี่ทางนี้ก็มีแกงมักพักนะทุกคนแก่งมักพักนะเฮ้ยแก่งมักพักใส่กระดูกเป็นควายใส่กระดูกงูกระดูกควายทุกคนโอ้มนกนระซุดแซบอยู่นี่แล้วนี่มีช้มต่ำพร้อมวันนี้นะกำลังบริหารช้มต่ำกัน แม่ตักลาบทุกคนอุ้ยวิ่งสิได้เลยอพอไปทันมาใช่ไหนะน้องอีพอ่อเช้าเอาๆกิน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 เอาข้าวมือรบไปกินข้าวกินน้ำทุกคนวันนี้กะเข้าไปนู้นกินน้อยเพิ่นมีเคยกินข้าวเด้พาขา้าวพาใหญ่ทุกคนมีแต่วัยรุ่นจนมดมืดนี้ทีมง,งานบันทอดมากร่มโตได้ไหมเนี่ยถิ่งานบัทอดล่มโตกันได้ไหมเนี่ย มีแต่น้องนุ้งน้องเขุกคนกํลังเฮาขอเข่งสานี้กัน่ก็เบอร์อันครบกินกันนะอ้าโตะจุดยอดเลยโอ้โหอะไงมแงงนะคนน่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อซีมรุ่นนะเสร็จแล้วไม่ได้ซีมนะเขาเอ็ดก จะรับม okay, okay. mm ัน hmm. ผู <laughs> <check it out> <laughs> ้เจ <is he>? ้าลระบดซีมได้ลองมึงดูสิแม่อลีวันนี้นะเฮียบินน้อนกินข้าวเมื่อกี้น้ำบูหินแ้ก่เต้เพิ่อสมายเอาก็หมันนะทุกคนนี่กินข้าวสม่อกี้นะ โอ้ oh, แซ่บเลยได้ฮะไหมแม่าาสามีใส่กะเป็นหากระตื้นนอนนะเมามะฮุงฮุงสุกนะ,ะอ้ โอ้ยางไม่ใมอโอ้เป็นแต่เสแสร้งได้เพื่อกินกันนะเอ็ดเบิ้งจำคุยมับป้าเต้าสุดยอดสุดยอดทุกคนเลยโหยำกรุบกริบกรุบกริบคักเลยสุดยอดเลยว วนระอมลุยรุ่่นสายโซดทุกคนเลอะได้กระจับจ้องได้เอาเสื้อดำหรือเสื้อขาวเสื้อสีฟ้าก็นุ่มๆหากกระลังขึ้นไหม นี่ก,ก็กินข้าวกินน้ำกระอิ่มแล้วนะเฮ็ดยูเฮ็ดก ah. okay. ินให้เขาเขากัเฮ็ดแล้วแล้วก็พอดีย่อขึ Lemon ้นมาพอดีเขาขึ rum. ้นมาแล้วก็กินข้าวละเขากำลังทัน <engineered> อิ่มได้เฮาเสอิ่มแล้วทุกคนให้เฮาเพราะว่าขึ้นมาแล้วกินให้เฮานะเอ้าสำหรับวิดีโอนี้กัสีฟ้ากับซำนี้ก็ทุกคนขอมาใจทุกคนที่เข้ามาติดตามแบบส้มกำลังใจให้ทุกคนเลย